สวัสดีค่ะส้มโอเพชรยนต์นะคะ พบกับส้มโออีกแล้วนะคะ จากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ วันนี้นะคะส้มโอนะคะอยู่กับตัวรถนะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นตัวสต็อกนะคะ Toyota Vios นะคะ ตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์ก็จะมีในส่วนของตัว Toyota Vios นะคะ เข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ จะเป็นตัว J ตัว E ถึงตัว G เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวรถคัดเกรดนะคะ รถคุณภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ เบอร์ที่ปักหมุดด้านล่างตรงนี้นะคะ หรือว่าจะติดต่อส้มโอเข้ามาได้เช่นกันเลยนะคะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตนะคะ ของทางเพชรยนต์กันด้วยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่นะคะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ คุ้นเคยกันดีเลยสำหรับนะคะ ตอนนี้ก็จะมีตัว Toyota Vios นะคะ เข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยนะคะ ไม่ไม่ถึงแสนก็มีลูกค้าที่สนใจกำลังมองหาอยู่นะคะ รถนะคะ คุณภาพก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของตัว Toyota Vios นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ด้านนี้กันเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์เราก็จะมีนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นั่นเองนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคันเป็นที่เรียบร้อย คันนี้ราคาตั้งขายแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะ ส่วนใหญ่ตัวรถของเพชรยนต์เราจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว Maintenance นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าศูนย์นะคะ ตรงศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้เลยทั่วประเทศนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ เป็นระยะการใช้งานนะคะ ปกติเลยนะคะสำหรับตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด รายละเอียดบอดี้นะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ ตัวรถไม่มีร่องรอยนะคะ มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนะคะ เริ่มต้นลูกค้าจะได้เป็นในส่วนของล้อกระทะนะคะตรงนี้นะคะก็ไม่มีร่องรอยเลยนะคะ ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นยางนะคะ ปี สองพัน นะคะ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ คันนี้ได้ยางปีใหม่เลยคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ ของเราบอกเลยว่าออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คันต่อไปกันเลยสำหรับนะคะ Toyota Vios นะคะ ก็จะมีตัว E ด้วยนั่นเองนะคะ ก็เป็นรุ่นรองท็อปนั่นเองสำหรับนะคะรุ่นรองท็อปตอนนี้ก็มีให้เลือกเช่นกันนะคะ เป็นตัวรุ่นยอดนิยมเลยเพราะว่ารุ่นรองท็อปเนี่ยลูกค้าจะได้ตัวฟังก์ชันภายในค่อนข้างครบเลยนะคะ ราคานะคะสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน ราคาตั้งขายแค่ สี่แส หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ ตัวรองท็อปนะคะ แนะนำคันนี้เลยลูกค้าสามารถแคปป้ายทะเบียนติดต่อแอดมินเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เช่นกันสำหรับตัวข้อแตกต่างนะคะ กับตัว J แล้วก็ตัว E นะคะ ก็คือในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นตัว E เนี่ยลูกค้าจะได้เพิ่มมาก็คือเป็นตัวไฟตัดหมอก พร้อมกับในส่วนของตัวกันชนด้านล่างเนี่ยลูกค้าได้เป็นสีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะ ไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ไมล์แค่ หกหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของจองนะคะ รีบเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ฟิล์มรอบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาษีพรบต่อให้ถึงปี หกหก เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในเล็กน้อยกันบ้างดีกว่าว่าภายในจะสวยขนาดไหน คันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวระบบ auto alarm นะคะ เป็นระบบความปลอดภัย แล้วก็ภายในนะคะ ก็จะได้เป็นตัว สีดำนะคะ ดำแล้วก็ได้เป็นตัว pink gold ตัดนะคะ คอนโซลด้านหน้าสำหรับรุ่น E นะคะ ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังอยู่นั่นเองนะคะ แต่ได้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ พิเศษเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปนะคะสำหรับ Toyota Vios ก็คือตัวเบาะเนี่ยลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกสีส้มนะคะ ให้ดูสปอร์ตภายในนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่ารถสวยมากนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ มีการเก็บงานให้เป็นที่เรียบร้อย อย่างตอนนี้นะคะ ตัว E นะคะเราก็จะมีจอดอยู่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย แล้วก็จะมีนะคะในส่วนของรุ่นอื่นๆนะคะ จอดให้ลูกค้าได้เลือกนั่นเอง สำหรับตัว E นะคะ ก็จะได้เป็นในส่วนของตัวล้อนะคะ แม็กเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะบอกเลยนะคะ มีเข้ามาจำกัดนะคะ คันนี้ได้เป็นตัวรถปี สองพันสิบหก นั่นเองนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็น หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ราคาตั้งขายแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นก่อนเปลี่ยนโฉม Minor Change นั่นเอง ก็ยังเป็นตัวโฉมยอดนิยมอยู่นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ได้เป็นตัวไฟนะคะ ถ้าในกรณีนะคะ ลูกค้าต้องการเพิ่มเติมตัวไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ สามารถใส่เพิ่มเติมให้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ค่อนข้างสวยเลย มีการเก็บงานถึงเป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ ก็ ค่อนข้างสวยเลยคันนี้ แล้วก็ไมล์นะคะสำหรับคันนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับรถปี สองพันสิบหก ถือว่าไมล์น้อยอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ รุ่นนะคะอื่นๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เพิ่งเข้าใหม่เป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะ จะบอกว่าตัวรถนี้เป็นรถปี สอง พันสิบเจ็ด เกือบทั้งหมดเลย ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆนะคะ ราคาผ่อนถูกผ่อนประหยัดนะคะ แนะนำเลย ก็คือแตกต่างกันแค่ป้ายทะเบียนกับเลขไมล์เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ามาก่อนเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนนั่นเองสำหรับลูกค้าที่สนใจในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้ารายได้นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะรายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดนะคะ ซื้อคนเดียวจบได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนต่องวดจะตกประมาณงวดละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะที่เป็นในส่วนของพนักงานบริษัทโค้ชสลารี่นะคะ ซื้อคนเดียวจบได้เลยอนุมัติภายในวันด้วย หรือว่าจะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะคะ ค้าขายออนไลน์นะคะ อย่างที่บอกเลยออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ ช่องทางนะคะ เบอร์ด้านล่างแล้วก็ติดต่อแอดมินกันเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวรถนะคะ ด้านหลังกันบ้างว่ามีนะคะตัวรถรุ่นไหนกันบ้างสำหรับนะคะคันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เจ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันนี้ราคาแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอย่างที่บอกเลย ต่างกันแค่ป้ายทะเบียนกับเลขไมล์อันนี้จะเป็นรุ่น J เหมือนกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลย โฉมหน้าใหม่ Minor Change นะคะ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาเนี่ย Toyota Vios ลูกค้าได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Central Lock นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวการพับของกระจกนะคะ เป็นพับปรับไฟฟ้า แล้วก็พิเศษนะคะ ภายในของเขาก็คือตัวเบาะเนี่ย ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกเหมือนกันเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการคุ้มค่านะคะ แล้วก็ลูกค้าได้เป็นในส่วนของตัวราคาประหยัดด้วยสำหรับนะคะในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างนะคะ ตัวรถไม่มีร่องรอยเลย สังเกตจากภายในนะคะ ตรงนี้ก็มีการทำสปา เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าตัวรถของเพชรยนต์เราเนี่ยยางประตูแน่นทุกคันนะคะ ไม่มีหลวมไม่มีเสียงแตกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นรถนะคะ ตัวท็อปเลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามาสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี นะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นรถโฉมหน้าใหม่ Minor Change สวยๆ แบบนี้เลย เป็นสีขาวเดิม เป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว G นะคะ ลูกค้าได้มาพร้อมกับในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะ แล้วก็มีตัวไฟตัดหมอก พร้อมกับในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ด้านข้างเพิ่มเติมเข้ามาได้ด้วย ข้อพิเศษนะคะสำหรับคันนี้ก็คือในส่วนของตัวชุดโคมไฟเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของความสปอร์ตนะคะ ความเท่แล้วก็มีความโฉบเฉี่ยวสำหรับตัวไฟเนี่ยลูกค้าได้เป็นตัวไฟ Daylight นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเส้น ในชุดโคมนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวสีเงินนั่นเองสำหรับบอดี้นะคะ ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ตัวล้อเนี่ยลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเลยนะคะ แม็กเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นตัวยางนะคะ ปีใหม่เช่นกัน คันนี้นะคะลูกค้า ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ยางปีใหม่ดอกยางแน่นๆนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไป ใช้นะคะ ในส่วนของยางเนี่ยลูกค้าใช้ได้อีกหลายปีเลย แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัว ฟิล์มรอบคันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็คิ้วกันสาดจะบอกว่าคันนี้ลูกค้าได้คิ้วกันสาดแท้โรงงานด้วยนะคะ จะมีในส่วนของตัวหมุดยึดนั่นเองนะ คันนี้นะคะค่อนข้างคุ้มเลย ในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นในส่วนของตัวเครื่องเบนซินนะคะ ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะบอดี้ จะบอกว่าตัวตาโลโก้นะคะของเราทุกคันเลยนะคะ ไม่มีหลุดหายนะคะ แล้วก็ตัวกรอบไฟชุดโคมไฟด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนะคะ มาถึง สอง จุดเลยนั่นเองนะคะ คันนี้ค่อนข้างสวยเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่นะคะ ที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ไมล์แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน นะคะ ถือว่าคันนี้ไมล์ยังน้อยอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าเทียบกับในส่วนของตัวรถนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ก็จะอยู่เลขไมล์ประมาณนี้นั่นเอง ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มโอก็จะพามาอัปเดตในส่วนของ Toyota Vios นะคะ ที่เข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ณ ตอนนี้ว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากทราบหรือว่าขอเป็นตัวรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อทางแอดมินกันเข้ามาได้เลย แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ส้มโอก็พามาดูนะคะ ในส่วนของรถบางส่วนนะคะ ที่สำนักงานใหญ่สาขาหนึ่งของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าอยากลองเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ อยากเข้ามาลองชมก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย ก่อนจากกันนะคะ เดี๋ยวส้มโอจะพามาดูนะคะ อีกหนึ่งคันนั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ ปี สองพันสิบแปด อีกหนึ่งคันนะคะ จะบอกว่าราคาถูกมากนะคะ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะ อย่างที่แจ้งไป ลูกค้าสนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวชุดไฟนะคะ ของตัวรถปี สองพันสิบแปด นะคะชุดโคมด้านในของเขาก็จะเป็นสีเงินโครเมียมนะคะ แต่ตัวไฟเนี่ยลูกค้าได้เป็นตัวไฟ multi-reflector อยู่นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวกัน ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนั่นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโฉมหน้านะคะคันนี้ก็จะได้เป็นตัวโฉมหน้าใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้นะคะรายละเอียดบอดี้ค่อนข้างสวยเลย ในส่วนของตัวนะคะรอยเชื่อมตัวรถจะบอกว่าไม่มีรอยหักไม่มีรอยแยกเลยนะคะ สภาพรถเดิมๆสวยๆคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงาน ตัวรถของเพชรยนต์เรานะคะ รับประกันเลย ไม่มีตัวรถกับสีไม่มีรถสาธารณะแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ ถึงจะเป็นตัว J นะคะ ก็ได้เป็นในส่วนของ Central Lock นะคะ แล้วก็จะได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ ที่กระจกพับเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยคันนี้นะคะ ราคาถูกนะคะ ไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ คันนี้ก็แคปป้ายทะเบียนติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในคันนี้จะสวยขนาดไหน สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวภายในนะคะ สีดำนะคะ คอนโซลหน้าภายในสีดำนะคะดำด้านทั้งหมดเลย มาพร้อมกับในส่วนของตัวเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว แอร์นะคะ ก็ได้เป็นตัว แอร์ อนาล็อกนะคะเบาะนะคะก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ลายกราฟิกจะบอกว่าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว J ก็ได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ เหมือนกันทั้งหมดเลย แต่สังเกตนะคะ ในส่วนของตัวเบาะของรถที่เพชรยนต์เราจะไม่มีรอยขาดของเบาะเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีในส่วนของร่องรอยไม่มีคราบ จะบอกว่าตัวรถของเรานะคะ จะมีในส่วนของการเก็บงานนะคะทำความสะอาดมีการทำสปาให้กับลูกค้านะคะเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็สำหรับนะคะวันนี้ก็ส้มโอนะคะพามาอัปเดตในส่วนของตัว Toyota Vios นะคะสำหรับ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะว่ามีรุ่นไหนนะคะเข้ามาบ้างลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาตัวรถผ่อนถูกนะคะผ่อนประหยัดเป็น Toyota Vios นะคะรถซีดานสี่ประตูไว้ใช้งานนะคะรถสวยคัดเกรด A ก็สามารถติดต่อนะคะส้มโอหรือว่าจะติดต่อนะคะเบอร์ที่ปักหมุดด้านล่างตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ก่อนจากกันนะคะลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะคะเพื่อไม่พลาดนะคะแล้วก็เพื่อติดตามในส่วนของคลิปอัปเดตของทางเพชรยนต์ด้วยนะคะวันนี้ก็ส้มโอขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ